สวัสดียามเช้าครับ พี่น้องชาวบุญผลา ทุกๆคนทุกๆท่าน ในโอกาสขึ้นปีใหม่ ผมขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลและคุ้มครอง เพื่อนสมาชิกในกลุ่มไลน์บุญผลาทุกท่านด้วยนะครับ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ ตลอดปีและตลอดไปในช่วงต้นปีแบบนี้ ก็จะบรรยากาศที่บ้านก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจ จะเดินทางมาพักผ่อน รบกวนติดจักรยานมาด้วยนะครับ จะพาปั่นจักรยานท่องเที่ยว มีเส้นทางให้ปั่นอยู่หลายเส้นทางเลยนะครับ เส้นทางแบบบ้านๆ วิวทิวทัศน์ก็ประมาณนี้เลย ในโอกาสปีใหม่ เห็นแต่ละคนแต่ละท่านเดินทางท่องเที่ยวไปตามที่ต่างๆ แล้วก็รู้สึกเหมือนได้ไปด้วยนะครับ ที่แชร์บนทางกลุ่มไลน์มา บุญผลานะครับ เราโชคดีแล้วที่ได้เจอกัน ที่ได้ทำกิจกรรมร่วมกัน ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับ ในโอกาสปีใหม่ อย่างนี้ก็ในช่วงของการระบาดของโควิด ก็ยังต้องระมัดระวังอยู่ การจัดกิจกรรมต่างๆ ก็อาจจะยังมีบ้างประปรายนะครับ ถ้าสถานการณ์โควิดดีขึ้นนะการจัดกิจกรรมชวนเพื่อนสมาชิกออกปั่นจักรยานสร้างสุขไปด้วยกันก็คงจะมีอย่างต่อเนื่อง สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านสุขสมหวังในปีใหม่ตลอดปีและตลอดไปนะครับ พี่น้องชาวบุญผลาทุกท่าน รักทุกท่านครับ